มาถึงแล้วทุกคนแต่ว่าผมเจอปัญหา ถ้าผมมาขอมาขอหมักหนุนเพราะว่ามีอย่างสุกเหรอครับ
เออขอห้าลูกขอขึ้นมาส้มแล้วไม่พอแหละ
ไม่พอนกะครับเดี๋ยวผมไม่พอครับครับมาคนเดียวครับ
ไม่ทรงค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม Shwedai Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปขึ้นบนดอยนะครับเพราะผมจะไปไปหาภาษาเหนือจะจะจะเรียกว่าอ่าหมักหนุนนะครับ แล้วผมมาวันนี้ผมมาขึ้นมาขึ้นบนดอยคนเดียว ผม ยังไงก็ไปดูกันว่า ผมจะได้เจอหรือเปล่าเย่แล้วก็ที่ผมใส่รองเท้าแบบนี้มาด้วยวันนี้ เป็นยังไงก็ไปขึ้นไปดูกันนะครับ Hello everyone, today I will go in on the mountain, only me, and I will looking for a jackfruit. Let's to see on the mountain. Yeah, let's go.
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมมาถึงที่สวนยาง ตอนนี้ก็ผมมาถึงที่สวนยางแล้วครับก็จะถึงเอ่อต้นหมักหนุนแล้วนะ เดี๋ยวไปสักอีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมโอ้ยนี่ก็จะเปลี่ยนสภาพสวนยางตรงนี้นะครับบนดอยนะครับ แล้วตอนนี้ผมมาถึงที่สวนแล้ว แล้วจะจะไปขอเจ้าของก่อนนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าเจ้าของอยู่ที่ไหนโอ้ยโคตรเหนื่อยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็เห็นเจ้าของแล้วนะ วันนี้เจ้าของเขาเอารถมาด้วยเห็นไหมอันนี้ผมจะไปขอเจ้าของก่อน สวัสดีครับ อันนี้เอารถมาด้วยกะอันนี้เอารถมาด้วยกะมาเก็บยางกะ
มาเก็บยาง
อ๋อวันนั้นผมมาเหมือนได้เจอยายมาลูกยายกับหูนะมาที่สวนเสื้อเสื้อสีเสื้อสีส้มอ่ะ
เห็นแล้วเหรอ
อ๋อแม่หนึ่งกับวันนั้นผมมาหาเออกูเตอร์มาหันยายกับอุ้ยแต่วันนี้มันได้เจอแล้วเหรอเฮ้ย
อ่า
ถ้าผมมาขอมาขอหมักหนุนเพราะว่ามีอย่างสุกเหรอครับ
เออขอห้าลูกขอขึ้นมาส้มแล้วไม่พอแหละ
ไม่พอนกะ
เออ
ครับเดี๋ยวผมไม่พอนครับครับมาคนเดียวครับ ของสวนก็บอกว่าเอาเลยครับทุกคนแล้วผมไปดูกัน อันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะทุกคนผมมาเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อน พี่พี่เขาที่มาขึ้นเอา เขาจะมาหาโมส้ม บนดอย คนตอนนี้ผมมาเจอ ที่ต้นแล้วยังไง มันก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าต้น ยังไงก็ลองขึ้นดูว่ามันจะมีที่มันดีหรือเปล่า มาถึงแล้วทุกคนแต่ว่าผม เจอปัญหา นั่นก็คือต้นมันใหญ่เกิน จะให้ผมขึ้นได้ยังไงเนี่ย ยังไงก็มาถึงแล้วมันก็ต้องสู้นะทุกคน ไป ลุย โชคร้ายจริงๆครับทุกคน เพราะว่าต้นนี้มันยังไม่สุก เราก็ยังกินไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีต้นอื่นอีกอยู่ งั้นเราไปดูกันนะครับทุกคนแต่ว่าต้นนี้ อร่อย หลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะเดี๋ยวก็ ยังไงก็ต้องต้องต้องไปดูไงเพราะเราได้มาอยู่แล้ว อืมไปเลย สู้ๆ ต้นนี้โชคดีนะทุกคน มีกินได้ แต่ว่ามันแก่นน้อยเกิน ไม่เป็นไร เรากินได้อยู่แล้ว โคตรสูง โอ้ย
หลังจากนั้นผมก็ได้หมากหนุนมาสองแก่นแล้วผมมากินกับยายเขาหนึ่งแก่น อีกหนึ่งแก่นผมก็จะเอากลับบ้าน
ก็ถามเขาก็หูเรื่องหนูหมูเช่าหมูถ้าบ้านเฮาก็ดีกะเตื้อหมูตั้งกินตุ่มปีก็มาน้ำฮูก็มานี่หมดอ่ะ
ครับ
เออเจ๊กับหมูบ้านเฮานะ
ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับผมอ้าวจะบิ๊กแล้วครับ ครับผม
เดี๋ยวเขา
<laughs> ตอนนี้ก็ได้มือไปแล้วนะครับแล้วผมก็เออไปขอยายเขาแล้วเนาะแล้วยายบอกว่า น้องได้อืม แล้วผมได้มาหนึ่งแก่นแล้วก็มามาให้ยายเขาด้วยนะ ทีนี้ก็ผม ตอนจะถึงลุ่ม สู้ๆครับตอนนี้ไปเลย อ่าตอนนี้ก็ผมจะกลับแล้วนะทุกคน ได้กินแล้วหมักหนุน แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะครับภาษาเหนือจะเรียกว่า หมักหนุน ไงก็คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะทุกคนโอ๊ย คลิปนี้ก็จะจะประมาณนี้เนาะทุกคน ยังไงก็เออขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Shwedai Channel หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้า ไม่น่าเอาว่าเฮ้ย